นี่ปลาช่อน
นั่น
อันนี้ไม่ใช่แป๊ะแซนอันนี้แป๊ะซะ พอป่ะเออแป๊ะซะ
เช่น่าฉลังเบอร์
เออพอ
อืมอย่าถูกกูน้ำหมวกอีกนะ
อืม
นี่ใส่ทั้งเปลือกเลยเหรอ
เดี๋ยวเขากัน
อือหือเฮ้ยกูได้กลิ่นหอมเลยเฮ้ย ไม่สุดยอดว่ะ
นี่หมอ
ปลานิลเนี่ยไปปลานิลซะเขา เชื่อไหม
เชื่อ
เฮ้ย หัวปลาคอไหม
ไม่ใช่
เออยกสดเลยวะเฮ้หัวปลาคอ
ไว้ ไอ้นี่ก็กินได้
ขอให้ทีมงาน
อ่ะกับคุณชาย ฟังข่าวหมด
อ่ะมาเด้อ ชนชนชน
โอ้
อะไรอะเด็กกันนี่
เออไอเชียเงายังไงสวัสดีครับวันนี้กับผมไมค์นะครับในวันนี้อยู่กับรายการอะไรวะ
ไม่เป็นไรเหรอ
เลาะชิมนะครับวันนี้นะครับผมมาอยู่ที่บ้านหลังใหม่นะครับก็คือสตูของเราเองนะครับหยอกหยอก วันนี้ครับเราจะมาทำแปะซะนะครับเราจะเรียกแปะแซะแต่แปะซะ แปะปลาซะไปมาดู
ไม่ใช่ปลาละอันนี้ปลานาตรงนี้
ปลาหมู
เป็นไรน้ำเป็นไร
วันนี้ก็ วันนี้ก็ไม่ต้องอีกอย่างมากมาย ความทุกอย่างละรอแค่ปิ่งปลาเอ๊ะ แต่อยากบอกว่าปลาน่ะปลาแทงมาได้ให้ดู
ความหุ่นยางห่างแล้วก็ปลาขมือมองมอง
ปลาแทงมาครับ เย็นเนี่ยหลำมันเลยคนเดียวแทงคนเดียว นะครับมาดู
ต่างได้
เราจะแห่ ยังแถวโชว์น้ำจิ้มมานี่แต่วันแห่เนี่ยปิ้ง
น้ำจิ้มหมาไม่ได้
บอกเลยว่า แซ่บ โอเคครับตอนนี้ก็เฮ้ยไอเนี่ยนี่ก็
โอ้ยเย็บ
แต่หา
เย็บขาดตายเลย
ตอนนี้ก็ปลาช่อนเรียบร้อยแล้วปลาช่อนลุยสวนมาใส่เส้นเนี่ย
ไม่ใช่
มา เจนแม็กจับยักกล่องกันนี่เดียวนี่นี่แหละสายมันถ้าเป็นนี่แหละถ้าเป็นที่ไหนเห็นแบบเนี้ยคือไอ้แม็กจับกล่องเลยแบบนี้ แค่มือนึงเท่าเอว นี่ปลาช่อน
นั่น
อันนี้ไม่ใช่แป๊ะแซนอันนี้แป๊ะซะ พอป่ะเออแป๊ะซะ
เช่น่าฉลังเบอร์ เนี่ยว
อืม โอ้ วันนี้มาสตูครับวันนี้ สตูดิโอกำลังจะทำใหม่หยอกหยอกหยอก
โอ้
โอ้ของเทเลยนี่
โอเคเลยเม็ด
อ่ะเซียนเพียววันนี้แบบวันนี้ก็จะทำวันนี้ผมว่าจะทำน้ำพริกเองแต่ให้เซียนเพียวดีกว่า อ่ะหล่ำเลย
เดี๋ยวแป๊บพี่ก่อน
เฮ้ยไฟแรงหลาย
เนี่ยล้างหมู
ตาเป็นตัว
วันนี้ตำพริกสูตรไหนนี่เพียว
ไม่
ฮะพริกสูตรไหน
ฮะ สูตรสูตรสูตรอะไรไม่รู้
สูตร
สูตรชีวิต
สูตร
อย่าเผ็ดหลายเด้อ อย่าเผ็ดหลาย
โอเค แม่กล่องก็เป็นพยาน
คนที่จะบอก
อันนี้อร่อยแปลกเด็กไม่ได้
สูตรไหนนี่
อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้
เดี๋ยวบอกสูตร
เชฟแพลวครับจังหวะนี้เขาได้ใส่บุก
โอ้ โห แม
ใส่หลายล่วงหลาย
่ แม่ลอยให้ทีมเนาะจังมานี่ใส่ร้ายขนาดนี้ ไม่ลอยให้ทีม
บอกเลยใส่หลายล่วงหลายเดี๋ยวผมมึง
ไม่ลอยให้ทีม
ตำตำ อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้นี่ดิสูตรนี้เลย
ใช่ก็บอกจะใส่เกลือนะพริกจะไม่เด่น
กูเคยใส่แล้วผิดกระเด็นเข้าตานะ
อ๋อใส่ใส่ใส่ อุ้ย
ให้ทั้งสูงเลย
ว้าว นี่ใส่ทับเปลือกเลยล่ะ
เจ็บท้องอ่ะ
อือหือเฮ้ยกูได้กลิ่นหอมเลยเฮ้ยฉันยังไม่ทำเลยเนี่ยไม่สุดยอดวะ
นี่หมอม
ปลานินเนี่ยไปปลานินซะเขา เชื่อไหม
ไม่เชื่อ เด็ดปนินมอง
วันนี้อายอ่ะ
นินมอง
มันนี่ขโมยมึงอ่ะมันนี่ขโมยอ่ะ
กูไม่ได้ขโมยเด้อมึงเป็นคนโพสต์ดิ
มึงคนบอกไง
เออแต่ก็ไม่ได้โพสต์
เดี๋ยวมึงต้องบอกตัวสุดท้าย
เอ๊ะ ตัว
ไอ้แม่ มึงอยากอะไรมันบอกตัวสุดท้ายเนาะ
ประกอบประกอบเนี่ยมันยังไม่สุกเลย
เฮ้ยอันนี้จะลุดแล้ว แล้วโพสต์นะปลานินไม่ตรงกลางเลยเห็นกูป่ะ อืมแถววางไง
ดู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  โอ้น้ำ
อืม
โอ้น้ำ
หลายจะเปียกหลายจะเปียกจริงหลายจะเปียก
แม่งนี่
อะไร มึงบ้าป่ะพอแล้ว
มึงก็ทานยังเนี่ย
ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
ไม่ตลกจังเลย
ทางสุดท้ายเลยเฮ้ยจะไม่อย่าขายให้มันเด้อ อย่าขายให้มัน แต่วันนี้ก็ไปขายให้กันละพอละ อยู่ดีก็มาหลอกเอง อยากอร่อยไหม ต้องต้นเข้าไป ใส่นี่เลยเฮ้ย
สไปเดอร์แมน
หัวปลาคอไหม
อยากเล่นแรกเลย ไม่ใช่
เออหยกสดเลยวะเฮ้หัวปลาคอ
โอ้ยไอ้นี่ก็กินได้
มาดูปลาครับไก่สุกแล้ว
อย่างเลย
แต่ปลาช่อนตัวเนี้ยใหญ่จริงด้วยนี่
อู้ต้องยก
ใหญ่ ใหญ่เนี่ย
ความสิความ
ตัวซีด
ความเซียน เฮ้ยตัวช่อนปลาช่อนตัวเนี้ยหยกความเซียนไหนเซียนเนี่ยเลย
อะไร มันบอกความซีดไม่ใช่ความเซียน เนี่ย เนี่ยอยากเป็นสไปเดอร์
อะไร
มึงเป็นตีนอะไร
มันจะตีเจ้าเควอะไรอีกเนี่ย
เฮ้ยเทียเซตแล้วนะเฮ้ยเซตก็เซตเอา
มึงอยากกูใส่อะไรล่ะ
อ่ะเททีนี้
เทใส่หนำเลย
เทมึงก็เทโขกใส่เลยวะ
เดี๋ยวดิวเอาเนี่ยคืนก่อนไง
ทำไม สัตว์ เต็มหัวกูเลย
ยก เม น้ำจิ้มมันนี่มีแต่น้ำเฮ้ย
ไอ้เหี้ย มันใช่น้ำจิ้มไหมเนี่ย
ก็น้ำจิ้มแหละ ทำเป็นน้ำจิ้มใครเรียกว่า
ก็ไม่พออิ่มอ๋อเดี๋ยวอ่ะ
ไอ้ไอ้นี่ขูดอยู่กระเทียมน่ะ
ของแท้อ่ะ แม่ก็ใส่ฝาชีไปด้วย
โอ้ยอีเพียวทำน่ะ ขายขายดีเยอะอีเพียวทำ
เนี่ยอยากสวดด้วย
เซียว หัวตะขอ
ขอคุยอะไร น้ำตาไอ้อะไรวะข้าว
โอ้มีการแก้ฉลากเอาความอืมสิ
ไอ้บุญแก
เอาปากเอาปาก แจ๋วดิแจ๋ว อันนี้ปลานิน ปลานินนินหวายนินหวายโอ้
นินมุ้ยเฮีย
มาอีกตัวนึง
ยัง
ยังนะ
ยังไม่รู้อ่ะทุกอย่าง
เอ้ย สุกแล้ว
เฮ้ยแม่ตามหลังมาแล้ว
มีแต่ตัวนี้จะใหญ่จริงวะ
ตัวนี้ใหญ่ที่สุดเลย
ใหญ่ที่สุดในโลกเลย
อันนี้ขโมย
มาดูนะเร็ว
เรียบร้อย อะไร ว้า อู้อู้ว้า มัน
อ่ะ ล่ำ ไอ้อันนี้เมนูอะไรเนี่ย
เหี้ยแมวคนเหนียว
มาเด้อกินข้าว
แปะแปะซะสแปะซะ
เรียกง่าย
เมียงขโมยป่าซ่า
ดูอะไร
อ่ะเดี๋ยวช่ะ
ๆเหนียวปลาย่าง
อ่ะขอมา
เอาเอา
เดี๋ยวอ่ะโชว์สักคำน้ำจิ้มตัวเอง
มึงลองไปก่อน กูจะลองปลานิล
ลองเบิ้ง
เออเอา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 
อืม
เป็นไง
เผ็ด
ชิมน้ำจิ้มยังนะเผ็ดดิ
เมียเด็กใส่คุยวะ
เป็นไง
อร่อย
อร่อยดิ
น้ำจิ้มกูใส่ไฟ
อยากกินวะ
เออ
อืม อ่ะบอม
มาหมักหมักว่า
เฮ้ยเฮ้ย
นี่ทำไม
มาแมวทำไม
คำตาเสือด
ให้ดีกว่าเลยตัดเสร็จ มันทำเป็นลิ้นเลยไอ้เหี้ย
ทาคนอื่นกัน
เออโอเค สรุปอะไรไม่น้ำจิ้ม
ขายดี
ลองเด็ก
ถ้าถั่วตัดจากสองหัวได้
ไม่ตอนจริงมีห่อหนึ่งแต่นี่มันครึ่งห่อ
จะใครกิน
กินข้าวไม่ท้องก่อนค่อยตามหลังไง
ไอ้เด้มึงมองดิ เหี้ย
อยู่ไกลกูเนาะ
แม็ก
แม่ปลานิลไก่พันธุ์ที่
ทำไม
ใส่พุงกลายเป็นใบเนี่ย จะเลิกกังเลย
อันนี้หมกหรือเปลือกหอยนี่
เฮ้ย
หอยทาก เปลือก
อ่าเสียนแพ้วขึ้นสูงสูงลงซาซา เดี๋ยวเวลาหลาย
อีไอ้เนี่ยไอ้เหี้ย
อีเราจะกินก้างอ่ะ
ๆอ่ะ เออ
มีปะ
เออ
มือแม่งเลยเหี้ย
อืม อ่ะ
มันกินแต่ตัวเดียว
อืมลำไปเลยคำตาสวด
ถั่วใหญ่
แปะแซะแปะแซะ
นี่เนื้อที่อร่อยจุด
ใส่กับน้ำจิ้มที่อร่อยที่สุด <laughs> บอกเป็นเท่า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 นี่วุ้นเส้นเกาะกันเป็นก้อนเลยยังก็ขีน
โอ้ยเหี้ย
เออ
ไอเหล็กตัดกำลังไง อืมคำตาสวด
ตาสวนตาลาน
เอฟมึงเยี่ยวแตกเปล่าวะ
น้ำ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  มาเดี๋ยวผมจะทำคำตาสวดนะ
ตาสวดคืออะไร
ก่อนอื่นเลยก็ต้องเอาปลาก่อน
ฮะ
ฮะ
ตาสวดคืออะไร
ตาสวดตาสวดเวลากินไปไหมตาอยู่ปะเนี่ย เดี๋ยวครับ
ตาบิดตาลอยตาลอย
มุกกระตา
โอ้
เฮ้ย
เต็มน้องเต็ม
การเลือกกัง
เต็มเต็มดูเอาเด้อพี่น้อง
ออกไปสักคนสักคนไหนไหนเขาก็
นี่เด้อ มาเด้อพี่น้องปองไป ทุกคนทุกคนนะครับนะมาดึงลง อ่ะ เอออะไรอีก
เอาเว้ย
เออดูครับ แจวแจวแจวเลยโอ้เม็ดพริกใหญ่เลย
ตอนพริกตอนพริก
ขอให้ทีมงาน
อ่ะกับคุณชาย
สามสองหก
อ่ะมาเด้อ
จัด
ชนชนชน
เฮ้ย
โอ้
อะไรอะเด็กยัน
ลิงมาพูด
เหมือนไอ้นี่
ยิงมาบุรี
เหมือนไอ้สอนราม สอนรามไหนวะ เฮ้ยไอ้มาลีมาลี
อร่อย
อะไรแค่
เย็ดขี้เค็ม
แสบปากเลยอ่ะ
มึงบอกมึงคนบอกก็
เอามาตั้งไปหัวขวดหลาย
เอาบอกอีกเนาะ
อันนี้อันนี้อันนี้ไม่ตาสวดนี่ตาหลอด
อืมอืม
แบ่งปันเพื่อน เขียนแม่งแม่งจะกระดูกให้กูไอ้เหี้ย
มืออะไรไป
น้ำมูกไหล
เพชรชิบหายอยากกินคำเดียวแสบ แสบเลียมเฟียปากเลย มาดิปิดฉาก
โอ้กูยิงแล้วนี่เว้ย
อืม
เนี่ยกู
เออ้
เนี่ยกูดีๆไปแล ว
เดี๋ยวเรากดเฟี้ยว เรียบร้อยครับเจอกันคลิปหน้า เจอกันที่เราเนี่ยไอ้ อ่ะถืออ่ะถือ เอ้ยแงนหมดลงอีก ลงอีกลงอีก โอ้ นี่เองดีกว่าโอ้ยครับเจอกันคลิปหน้าให้แม่งกล่องนักๆวะโอ้ แล้วคลิปนี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับถึง สองพัน เอ๊ะ ถึง หนึ่งหมื่น พอดีจะได้กินหมูหันสักที หนึ่งหมื่นครับครับเจอกัน ฝากกดติดตามนะครับเจอกันคลิปหน้าแล้วคลิปนี้ก็ อร่อยหลายอร่อยหลาย เดี๋ยวเรา